สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกหมวดหมู่สัตว์นะครับสองข้อนะครับผม หนึ่ง ระดับการทำงานร่วมกันของเซลล์นะครับผม โดยจะแบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับผม หนึ่ง เนื้อเยื่อที่ไม่แท้จริงนะครับ เซลล์ในสัตว์กลุ่มนี้นะครับผมจะไม่มีการประสานงานกันนะครับผม เช่นฟองน้ำนะครับผม สอง เนื้อเยื่อที่แท้จริงครับ ซึ่งจะสร้างขึ้นเป็นชั้นนะครับผม โดยจะแบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับผม หนึ่ง เนื้อเยื่อ สอง ชั้นนะครับ เช่นไฮดรานะครับผม สอง เนื้อเยื่อ สาม ชั้นนะครับ เช่นหนอนตัวแบน จนไปถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับผม ข้อที่สองนะครับผม การเป็นข้อปล้องนะครับผม จะแบ่งได้เป็น สอง ประเภทนะครับผม หนึ่ง superficial segmentation นะครับผม คือจะแบ่งเป็นข้อปล้องเฉพาะเนื้อเยื่อชั้นนอกนะครับผม เช่นพยาธิตัวตืด มอลลัสกา เป็นต้นครับผม ข้อที่สองนะครับผม metameric segmentation นะครับผม คือเกิดเป็นข้อปล้องตลอดลำตัวนะครับผม ทั้งภายในและภายนอกนะครับผม เช่นไส้เดือน กุ้ง ปู แมลง ไปจนถึงสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับผม ขอบคุณครับ